สวัสดีค่ะติดตามชมข่าวต้นชั่วโมงจากสำนักข่าวไทยนะคะผู้เชี่ยวชาญด้านสุขการอนามัยสัตว์ของสหประชาชาติออกมาระบุว่าอาจจะเป็นไปได้ค่ะที่โรคไข้หวัดนกในเอเชียจะแพร่กระจายไปยังสุกรน,นะคะขณะที่ผู้เชี่ยวชาญบางฝ่ายก็ออกมาโต้แย้งว่าข้อสรุปดังกล่าวอย่างไม่สมบูรณ์ค่ะ นายแอนตันริชเนอร์ผู้ทำงานในเวียดนามของดรพีเตอร์ทเออเดอร์ผู้เชี่ยวชาญด้านสุกรนามัยศตัตว์ของยูเอ็นระบุว่าสุกรทั้งที่อยู่ในและพื้นที่โดยรอบกรุงฮานอยถูกตรวจพบว่ามีการติดเชื้อโรคไข้หวัดนกแต่เขาก็ไม่ได้เปิดเผยจำนวนตัวอย่างหรือเปิดเผยว่าเป็นการตรวจสอบจากห้องทดลองใดผู้เชี่ยวชาญขององค์การอาหารและ,กะเกษตรการโดยเอ FAO ระ FA บุว่าเนื้อเยื่อจากสุกรตัวอย่างในเวียดนามถูกตรวจพบว่าเป็นโพสิทีฟสาหรับไวรัสไข้หวัดนก อย่างไรก็ตามนายริชเนอร์ก็ย้ําว่าผลการทดสอบตัวอย่างเลือดของชุกรดดังกล่าวยังไม่สมบูรณ์แบบขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่สาธารณาสุขบางคนก็ออกมาเตือนว่า การทดสอบของดรรเอเดอร์และคณะอย่างไม่น่าเชื่อถือได้ว่าเป็นข้อสรุปที่แน่ชัดและาจจะเป็นไปได้ว่าตัวอย่างเนื้อเยื่อสุกรจากกรงหหุงฮานอยอาจจะเป็นเนื้อสุกรตัวอย่างที่มีการประเบือมาแล้วหลังจากที่สุกรเสียชีวิตข่าวความหวาดกลัวไข้หวัดนกนะคะทําให้ทางการสิงคโปร์ต้องยึดใจจำนวนหลายร้อยตัวจากเกาะภูเราอูบินเพื่อป้อกันการแพร่ระบาดของโรคค่ะ ปัจจุบันเกาะสิงคโปร์ยังคงเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยจากโรคไข้หวัดนกแต่เจ้าหน้าที่ทางการสิงคโปร์ยังคงต้องการให้เกิดความมั่นใจได้ว่าฟาร์มไก่ในสิงคโปร์จะไม่ติดเชื้อไข้หวัดนกจากเช่นประเทศอื่นในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉีงยงใต้เจ้าหน้าที่ซึ่งกำลังดูแลด้านอาหารและวชภัณฑ์ของสิงคโปร์ระบุว่าทางการสิงคโปร์ไม่สามารถควบคุมฟาร์มไก่บนเกาะคูเราอูบิน ซึ่งตั้งอยู่นอกชายฝั่งทางใต้ของเกาะสิงคโปร์ได้ดังนั้นจึงจาเป็นต้องสั่งยึดไก่ทั้งหมดที่ออกมาจากเกาะแห่งนี้โดยสิงคโปร์ได้เรียนรู้ประสบการณ์จากประเทศอื่นมาแล้วว่าการแพร่ระบาดของข้หวเหดนกนั้นจะเริ่มต้นที่ฟาร์มสัตว์ปีกขนาดเล็กก่อนหลายจังหวัดในภาคใต้นะคะเตรียมจัดงานมหกรรมกินไก่พร้อมกับส่วนกลางซึ่งจัดขึ้นที่กรุงเทพมหานครในวันพรุ่งนี้ค่ะ ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนายธีระโรจนพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดจัดแถลงข่าวมากรกมรกินไก่ซึ่งจะมีขึ้นณบริเวณถนนริมเขื่อนแม่น้ำตาปีพรุ่งนี้โดยจะมีการนำกระทะขนาดใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ5เมตรสามารถทอดไก่ได้ครั้งละ100ตัวออกมาทอดไก่แจกจให้กับประชาชนด้วยโดยจังหวัดและภาคเอกชนได้มีการจัดเตรียมไก่ไว้ทั้งหมด10,000ตัวและผลิตภัณฑ์อาหารที่ทำจากไก่ รวมทั้งจัดให้มีการแข่งขันการรับประทานไข่ไก่ต้มสุกและไก่ทอดและจำหน่ายไขย่ไก่ฟองละ50สตางด้วยส่วนที่จังหวัดสตูลผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้มีการเตรียมจัดงานมหก,กรรมกินไก่ช่วยชาติที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ที่สารากลางจังหวัดสตูลขณะนี้ได้มีการเตรียมเวทีการแสดงและจําหน่ายไก่และผลิตภัณฑ์อาหารที่ทําจากไก่และไข่อย่างเต็มที่เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน กระทรวงสาธารณาสุขนะคะเร่งรณรงค์ล้างตลาดสดเพื่อป้องกันโรคระบาดและสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนออกมาจับจ่ายซื้ออาหารนางสุดารัตน์เกยุราพันธุ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณาสุขออกตรวจและนำทีมล้างตลาดสดเทศบาลน,นครนนทบุรีหรือตลาดสดท่าน้ำนนนางสุดารัตน์กล่าวภายหลังว่าขณะนี้สถานการณ์ไข้เลปลักกบบงแุรีระบาดทำให้เกิดปัญหาในการขายสินค้าประเภทสัตว์ติกและไข่ไก่จึงต้องการให้เจ้าของตลาดสดและพ่อค้าแม่ค้าทุกแห่ง ร่วมมือกันในการล้างทำความสะอาดอย่างจริงจังเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคและปัญหาการเจ็บป่วยของประชาชนจากเชื้อโรคในตลาดสดทั้งนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่ากระทรวงสาธารณสุขได้ออกประกาศให้ทุกตลาดสดต้องล้างทำความสะอาดตลาดเดยละสองครั้งและจะขยายผลต่อไปเป็นเดยละสีครั้งในอนาคตหากที่ใดฝ่าฝืนจะต้องถูกปรับเป็นเงิน10,000บาทติดตามชมข่าวชั่วต่อไปหนึ่งชั่วโมงข้างหน้านะคะสวัสดีค่ะ